ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา
ปฐมบทปอบผีฟ้ายายสี
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมหรือยังไงอ่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นครับผมกลัวมันจะยาวอะครับพี่เป้
อ๋อนั่น ไม่เป็นไร
อืม
เราติดตาม part 2ตอน2ได้เอาที่คุณวุฒิแบบ เล่าแบบสบายๆเลยนะ ครับโอเคงั้นก็พร้อมแล้วเชิญเลยฮะ
ครับผม ขอออกตัวนิดนึงเรื่องนี้ค่อนข้างเล่ายากมาก
ครับ อืม
เพราะว่ามันเป็น เรื่องเล่าของเอาตรงๆก็ตระกูลผมนี่แหละ
โอ้
ใช่ครับ
อ๋อ
คือเอาง่ายๆนะครับผมได้กลับบ้านช่วงนึง แล้วพอดีไปเห็นรูปสมัยก่อนมันยังไม่มีกล้องถ่ายรูปอะครับพี่เป้
ครับ
เขาอาศัยว่าไอ้วาดภาพแล้วทำเป็นรูปเหมือนน่ะ แล้วผมไปเห็นเขาใส่ชุดขาว
อ๋อ อา
ผมก็เลยถามทางพี่สาวผมอ่ะพี่สาวผมห่างกับผมเขาตอนนี้เขา60กว่าแล้วครับผมแค่40
ครับ
พี่สาวทุกคนสามคนเนี่ย อายุไล่เลี่ยกันหมดเลย
อืม
ยกเว้นผม <laughs> ผมก็เลยถามเขาก็เลยเล่าให้ฟังครับเรื่องนี้
ครับ
เขาก็บอกว่ายายทวดเองไง แกเป็นหมอธรรม
อืม
แล้วก็เป็น ผีฟ้าด้วย
ครับ
คือผีฟ้าเนี่ย แบบว่ารักษาคนพี่เป้
ครับ
เวลาคนเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเขาก็จะมาให้ยายรักษา แบบว่าผีเข้า หรือว่า แบบว่าไปโรงพยาบาลไม่ทันต้องเพราะว่ามันไกลครับเนื่องด้วยสมัยก่อนนะพี่เป้
ครับ
ความเจริญมันยังไม่เข้ายังเข้าไม่ถึงเลย
อืม
พวก สถานีตำรวจโรงและพยาบาลเนี่ยมันจะอยู่ในตัวเมือง
เออ
การเดินทางสมัยนั้นรถรามันยังไม่มีนะครับมันก็ยังแบบย้อนไปเลยอ่ะเมื่อ60
ครับ
ปีที่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
มันยังเป็นพวกรถใช้รถไถใช้เกียนอะเกียนอะไรอยู่เลยอ่ะ
โอ้โฮครับ
บางทีก็เดินเท้านะครับลำบากมาก
เออๆ
เขาก็เลยอาศัยแบบ ทางผีอะไรประมาณเนี้ยเขานับถือผีเนาะสมัยนั้น
ครับ
และเนื่องด้วยว่ายายผมเนี่ยเขาสืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเขา โดยตรง แล้วคราวนี้แกก็แก่มากแล้วครับ
ครับ
คราวนี้เขาก็เลยอยากจะยก ให้มีคนสืบทอดอะผีฟ้า
อืม
แล้วคราวนี้ พอดียายศรีกับยายสาเนี่ยตัวต้นเรื่อง
ครับ
ผมขอเป็นนามสมมุติทุกคนเลยนะครับพี่เป๊ะ
ได้ครับได้ครับ
คือยายศรีกับยายสาเนี่ย แกเป็นพี่น้องกันครับ
อืม
และอายุก็ไล่เลี่ยกันคือหัวปีท้ายปีอะเนาะ
ครับ
แต่ยายทวดจริงๆแกก็มีลูกหลายคนนั่นแหละแต่ด้วยความที่ว่าสองคนเนี้ยเขาบรรลุนิติภาวะแล้ว เขาก็เลยตกลงว่าไอ้ใครก็ได้ในสองคนเนี้ย ต้องรับสืบทอดเป็นผีฟ้าต่อจากยาย
อืม
เพราะตอนนั้นยายก็อายุก็หลัก90แล้วครับ
โอ้โฮ90เลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
อ้อ
เท่าที่พี่สาวเล่าให้ฟัง แล้วคราวนี้ทั้งสองคนนี้เขาก็ตกลงกันครับ แต่เนื่องด้วย ยายศรีเนี่ย แกแอบชอบผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
จริงๆแล้วก็คือปู่ผมนี่แหละคือปู่สอน
อืม
แต่ว่าปู่สอนอ่ะแกเที่ยวมาจีบแต่ยายศรีนี่เข้าใจผิดว่า มันชอบแกจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบแกครับแกชอบเขามาชอบยายสา
อ๋อเออชอบน้องครับ
ก็คือน้องของเขาใช่ ใช่ถูกต้องครับ
อืม
พอหลังจากนั้น ยายเขาเรียกไปคุยไปอะไรนี่แหละ ตกลงกันได้ตกลงกันได้ก็คือยายศรีต้องเป็นคนรับสืบทอด และคราวนี้เขาก็บอกว่ากำชับเลยบอกว่าการเป็นผีฟ้าเนี่ยหนึ่งต้องรักษาศีลนะ
อืม อื้อฮือ
ต้องเป็นศีลแปดเหมือนแม่ชีอ่ะ พี่เป้
โอ้โฮคือ
แล้วก็
เออๆ
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็ นับถือศีลแล้วก็ต้องไปวัดไปวา แต่สิ่งสำคัญอย่าลืมว่าต้องวันพระเนี่ยต้องขึ้น ของเส้นไหว้ให้กับผีฟ้าอย่าลืมเป็นอันขาดถูกต้องแล้วก็จะมีพวกข้อห้ามอาทิเช่น
อ้อๆ
ห้ามกินของศพ งานศพ
อา
ห้ามกินของงานศพ
ครับ
แล้วก็ของเส้นไหว้
อืม
แล้วก็ห้ามผิดลูกผิดเมีย อะไรนะครับหลายอย่างเลยอ่ะพี่เป้
โอ้โฮ
พวก detail พวกนี้ผมขอไม่เล่ารายละเอียด
อืมอาๆได้ได้ๆๆได้ครับ
ลึกนะครับผม และคราวนี้ พอผ่าน พอยายศรีเนี่ย รับขันแล้วก็เขาก็ทำพิธีกันแล้วเนาะแกก็เป็นผีฟ้าต่อจากยาย
อืม
พอหลังจากนั้นมาไม่นานครับ ยายก็แกก็เสียชีวิต พอยายแกเสียชีวิตไปปุ๊บ ยายศรีเนี่ยเขาก็ช่วยรักษาคนนั่นแหละใครผีเข้ามาเขาก็ไปช่วยเอาผีออกให้
ครับ
ด้วยการที่ว่า รำ แล้วก็จะมีสมัยก่อนจะมีหมอแคนหมออะไรนี่แหละ
อืม อื
ทำพิธีของเขา
ม ครับ
ใช่ บางคนแบบเจ็บไข้ได้ป่วย บางเพราะว่ามันโรงพยาบาลมันไกลอะเนาะก็ต้องมาหายายยายก็เป่าก็อะไรก็รำทำพิธีให้ก็หายไป
อืมๆ ครับ
ถึงแม้กระทั่งเป็นหมอตำแยด้วยนะครับพี่เป้
เออๆ
ช่วยทำคลอดทำอะไรอย่างเงี้ย แกก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะครับ ช่วงนั้นแกอายุ18 ปี ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจน อายุย่างเข้าประมาณ20กว่า
อืม
มันมีคนในหมู่บ้านในเมืองอ่ะ เขาย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน
ครับ
มันมีอยู่ประมาณ9 ถึง 10 คนนี่แหละ หนึ่งในนั้นก็คือคนท้องแก่ครับ
อืม
และคืนหนึ่ง พอดีเขาปวดท้องขึ้นมาเขาก็เลยมาเรียกชาวบ้านว่ามีใครพอเป็น หมออะไรไหมช่วยทำคลอดหน่อยเขาก็เลยมาเรียกยายศรีครับ
ครับ
ยายศรีเขาก็ไปทำนะพอไปทำคลอดให้ นานเลยครับพี่เป้ปรากฏว่าเด็กมันไม่ยอมกลับหัวครับ
ครับ โอ้
ใช้เวลานานมาก จนทำให้เด็กคนเนี้ยเสียชีวิตครับพี่เป้
เสียเลยเหรอ
ถูกต้องครับเสียชีวิตเลยแต่เขาไม่รอดนะ
เออ
เพราะหลังจากนั้น คนกลุ่มเนี้ย คนที่ว่าอยู่ในเมืองเนี่ยที่ให้เขาเรียกยายศรีไปทำคลอดเนี่ย
อืม
เขาก็เกิดความไม่พอใจ
ครับ
แล้วก็ปลุกระดมว่ายายเนี่ย เป็นคนอย่างนี้ทำให้ลูกหลานเขาตายอย่างเงี้ย
โอ้โฮโอ้โฮ
แล้วก็มีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งก็แบบว่าดึงดูดความสนใจพวกเนี้ย
ครับ
ก็ไล่ ยายศรีเนี่ยออกจากในประเทศออกจากหมู่บ้าน
โอ้โฮครับเออ
ใช่ พอคราวนี้ยายศรีเขาก็ออกจากหมู่บ้านไปแหละครับไปอยู่ท้ายหมู่บ้านแถวแถววัดเลย
ครับ
เป็นกระท่อม พอหลังจากนั้นผ่านมาไม่นานครับพี่เป้
อืม
คนในหมู่บ้านที่ล้มป่วยแล้วก็พวกเนี้ย ก็เริ่มทยอยครับเริ่มทยอยตาย
อาๆๆ
ตายทีละคนสองคนอย่างเงี้ย และสิ่งที่สำคัญก็คือ คนกลุ่มเมืองที่ว่าในประเทศยายศรีออกไปเนี่ย คืนหนึ่งครับ ตายโดยไม่ทราบสาเหตุครับพี่เป้
เออ
ใช่และคราวนี้เขาก็ คนในหมู่บ้านเขาก็นำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลเพื่อไปชันสูตรศพอะนะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าหมอบอกว่า ทั้ง9 หรือ 10 คนเนี่ย พอชันสูตรเรียบร้อยแล้ว พวกเครื่องในตับไตไส้พุงไม่เหลือเลยครับพี่เป้
อ้าวเฮ้ยหมายถึงว่าข้างในหายหมดเลยเหรอ
ถูกต้องครับตายแบบปริศนาก็ว่าได้
เออ
จนเขาล่ำลือกันว่าสงสัยคือ ยายศรีหรือเปล่า
อืม
พอหลังจากนั้นคนก็พากันไปหายายศรีครับ
ครับ
เขาก็เห็นสภาพเลย ยายศรีเนี่ยเปลี่ยนไปครับไม่ยอมเข้ามาในหมู่บ้าน ยายศรีเปลี่ยนไปจากคนที่ หน้าตาดีอะครับ จากคนหน้าตาดีคนขาวเนี่ยดูแลสุขภาพ ก็กลายเป็นคนแบบ เหมือนคนจรไปเลยเป็นคนแบบคนแก่ไปเลยอย่างเงี้ย
อืมๆ
เริ่มเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เริ่มชอบแบบว่าคล้ายๆกับ คือเขาน้อยใจอ่ะว่าเขาว่าไล่ออกจากหมู่บ้านทั้งที่เขาทำความดีมาเป็นร้อยครั้งพันครั้งอย่างเงี้ย
อืมใช่
แต่ว่าทำพลาดแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยเขาก็เลยยอม ไม่ยอมที่จะรักษาคนในหมู่บ้านเลยเขาก็ปล่อยให้คนในหมู่บ้านเนี่ยเริ่มทยอยตายกัน
เออ
แต่ช่วงนั้นน่ะทางยายสาเขาก็ไปเยี่ยมอยู่นะเอากับข้าวเอาอะไรไปส่งอยู่
ครับ
พอ หลังจากนั้นผ่านไปไม่นานมันมีคนอยู่สองคนอ่ะที่เขาไปหาปลากัน เขาเดินผ่านไอ้ตรงที่ยายศรีอยู่นั่นแหละแถวกระท่อม
อืม ครับ
ปรากฏว่าเขาเห็นยายศรีเนี่ย นั่งกินของเซ่นไหว้อยู่ นั่งกินเลย
อืม
และคราวนี้เขาก็ตะโกนถามทำอะไรยาย พอยายศรีก็หันมา แล้วครับสองคนนี้เขาก็เดินไปหาครับเขาบอกว่าทำอะไรอ่ะเอากิน
อืม
เอายายกินทำไมเนี่ยยายเป็นผีฟ้านะเขาห้ามกินไม่ใช่เหรอ
เออใช่
ยายศรีเขาบอกว่า กูหิวอ่ะ
อืม
กูหิวเขาบอกอย่างนี้ครับ
ครับ
เขาเลยบอกว่ายายศรีบอกว่าเออพวกเองมีอะไรให้ข้ากินไหม สองคนนี้ก็บอกไม่มีครับไม่มี จังหวะนั้นเองยายศรีบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวกูกินอีนี่แทนแล้วกันเขาบอกงี้
โอ้ย เออครับ
พอหลังจากนั้นสองคนนี้เขาได้ยินคำพูดขึ้นมาปุ๊บเขาก็วิ่งกลับ
โอ้วิ่งครับเออวิ่งเถอะเออ
ใช่ครับ วิ่งเข้าหมู่บ้าน วิ่งเข้าหมู่บ้านมาคุยกับพวกคนในหมู่บ้านแล้วก็มาหายายสาด้วยที่เป็นน้องเขาอ่ะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ครับ
พอหลังจากนั้นผ่านไปคืนนั้นครับตอนกลางวัน คนในพวกชาวบ้านแล้วก็ยายสาเนี่ยน้องเขาเนี่ย
อืม
แล้วก็ญาติๆพากันไปหายายศรี
ครับ
ที่นั่นแหละที่กระท่อมเขานั่นแหละพอเดินไปจังหวะเปิดกระท่อมครับ พี่เป้
อืม
เปิดแล้วปุ๊บ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นครับ
คือ
ยายศรีนอนตายแล้วครับ
เฮ้ย
ต้อง นอนตายตาเหลือกแล้วก็นอนกัดลิ้นตัวเองลิ้นห้อย
เฮ้ย
อยู่ข้างๆ ตรงช่วงท้องเนี่ยแวบหมดเลย
ไม่ ท้องแวบยังไงหมายถึงว่าพอแห้งอย่างเงี้ยเลยแห้งเลยเหรอ
ไม่ครับเป็นสภาพแบบท้องโล่งอ่ะเขาไปกดดูท้องและท้องมันโล่งอ่ะเหมือนเบาเลยอ่ะไม่มีเครื่องในอ่ะ
คือมันแฟบไปเลย
ถูกต้องครับ
โอ๊ย
พอหลังจากนั้นชาวบ้านก็พากันนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อไปสันนิสูตรศพนี่แหละถูกต้องครับ
ชันสูตร เออ
ทางหมอก็บอกว่าเคสเดียวกันเลยครับ ตายโดย ไม่มีตับไตไส้พุงข้างใน
โอ้โฮเฮ้ย
แล้วคราวนี้ คนในหมู่บ้านเขาก็มาคุยกัน
อืม
ยายสาบอกว่า เออเคยได้ยินยายทวดก็บอกว่า ถ้า ไม่มีคนรับช่วงต่อ
อืม
จากยายศรีเนี่ยคนในหมู่บ้านจะล้มตายเพราะว่าตระกูลผมเนี่ยเอาง่ายๆคือมีเป็นหมอธรรมด้วยในตัว
อา ครับ
คอยดูแลคนในหมู่บ้านด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ายายศรีตาย ยายสาหรือว่าญาติพี่น้องส่วนหนึ่งต้องมีใครสักคนหนึ่งรับช่วงต่อไม่งั้นคนในหมู่บ้านจะลำบาก
อืม ครับ
แล้วก็จะไปเรื่อย
ครับ
อะไรประมาณนั้นครับและว่าคนในครอบครัวด้วย
อืม
พอคราวนี้ ด้วยความที่ว่าเอาทำไงดีวะ
อืม
อีสานนี่เขาก็ไปตกลงกับทางพวกญาติๆของคนที่มีอายุหน่อยหนึ่งอ่ะเขาก็บอกว่าเอางี้แล้วกันเองอ่ะ เป็นพี่คนโตของพวกน้องๆพวกญาติๆเนี่ยเองต้องเป็นคนรับเลยแหละ
ครับ อา
ณช่วงนั้นเยสีอ่ะ แกก็มีลูกมีเต้าแล้วนะครับ มีลูกมีเต้ามีแม่ผมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีพวกบรรดาลูกๆเขา3-4 คนอย่างเงี้ย
ครับ
ด้วยความที่ว่าจำใจ เห็นคนในหมู่บ้านเริ่มทยอยตายอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยจำใจเพื่อที่จะรับขันนะ โดยการทำพิธีทางญาติผู้ใหญ่เขาก็ทำพิธีให้นั่นแหละ
อ๋อ ครับ
สุดท้ายยายก็ต้องรับขันนะ จำใจ
อืม
พอคราวนี้หลังจากนั้นผ่านไปเรื่องร้ายๆก็เหมือนจะดีขึ้นครับพี่เป้
ครับ
แต่ว่ามีอยู่คืน จังหวะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาคลอดลูกท้องแก่เนาะ
อา
จังหวะคลอดสมัยก่อนเขาจะเหมือนนางนางนาคอะครับคิดสภาพเลยเอาผ้าแล้วก็ห้อยอ่ะแล้วก็นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อ้อๆๆๆ
ด้วยความที่ว่าบ้านสมัยก่อนมันเป็นบ้านบอก พวกไม้แป้นอ่ะที่มันเป็นร่องเป็นร่องอย่างเงี้
อาครับ
ยสามารถมองลงข้างล่างได้อ่ะ
ๆอืม
แล้วคืนนั้นที่เขาทำคลอดกันพวกคนพวกผู้ชายเขานั่งอยู่ฝั่งหนึ่ง
ครับ
พวกที่ทำคลอดข้างบนแล้วก็คนท้องเขาก็ทำคลอดกันอยู่ จังหวะนั้นเองพอเด็กคลอดออกมาครับ แล้วเลือดมัน ไหลตรงที่เขารองไว้จากเสื่อนะครับ
อืม
ไหลลงกล่องอ่ะพี่เป้
ครับ
เขาปรากฏว่าเขาส่องมอง เขาเห็นหน้ายายศรีเนี่ย
เออ
ยืนอ้าปาก
โอ
ลอ๊งเลือดอยู่
ย เฮ้ยเออ
ต้อง ลองเลือดอยู่และคราวนี้เขาก็ตะโกน แล้วพวกผู้ชายเขาก็วิ่งมาดูเห็นแต่หลังไวๆครับปรากฏว่า
เออ
นั่นแหละ
อีสี
แต่เขาไม่รู้ใช่ถูกต้อง
เออ
แต่เขาคิดว่าน่าจะเป็นพ่อยายศรีแกเสียไปแล้วน่าจะเป็นปอบมากกว่า
เออ
พอคราวนี้หลังจากนั้นเขาก็ตามหากันครับก็ตามหาไม่เจอ พอหลังจากนั้น ยายผมเนี่ย ยายสาเนี่ย
ครับ
เขาก็เริ่ม ทำพิธีและเอาพวกสายสิญจน์อะไรทำพิธีใหญ่เลย ปึ๊บเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้พวกผีปอบผีอะไรเข้ามาในทางหมู่บ้านอย่างเงี้ย
อืมๆ
เพราะ เรื่องนี้ก็มีประมาณนี้ครับพี่เป้
เท่ากับว่า ยายศรีที่เสียชีวิตเนี่ยคือว่าเขาไปกินของเส้นหรือเปล่า หรือว่าก่อนหน้านั้น
กินของเส้นด้วยแล้วก็
เออเออ
ด้วยความที่ว่า
ถูก
เขาโดนไล่ออกจากตามหมู่บ้านและคราวนี้จากคนที่เคยแบบเซ่นไหว้ผีฟ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ถึงวันพระเขาก็ไม่ทำ
อื
พอไม่ทำแล้วก็ไม่รักษาศีลก็กลายเป็นอย่างนั้นเลยครับ
ม อ๋อ
แล้วก็เส้นของเส้นไหว้ก็ด้วยประมาณนั้นครับสะสม
ครับ คือ พี่มองว่ามันไม่สมเหตุสมผลตรงที่ว่าคือคนน่ะที่เคยทำดีมาตลอดอ่ะ
ครับผม
แล้วอยู่มาทำแค่พลาดแค่ครั้งเดียวอ่ะ
ถูก
ไล่เขาออกจากหมู่บ้านอันนี้ก็คือเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่
เออ มันเหมือนกับ ต่อให้คุณทำดีแค่ไหนอ่ะกี่ครั้งก็แล้วแต่คุณพลาดครั้งเกิดคุณพลาดแค่ครั้งเดียวคือจบเลยอ่ะ อันนี้ก็
ถูกต้องครับพี่
ไม่มันก็นะ ไม่ใช่อะนะครับแต่เข้าใจว่าคนในยุคนั้นนะครับ เรื่องหมอตำแยหรือว่าปอบผีฟ้า การใช้ผี หรือหมอทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ชาวบ้านซะส่วนใหญ่เขาจะเข้าไปหาคนกลุ่มเนี้ย ซะมากกว่าไม่ได้เดินทางไปหาหมอ ในเมืองเพราะว่าหนึ่งเลย มันเดินทางลำบาก
กันใช่ครับลำบากมาก
สอง มีค่าใช้จ่ายสูง
ถูกต้องครับ
อะไรแบบเนี้ยคือมันก็เลยกลายเป็นว่า อ่ะเอาใกล้ๆเอาหมอตำแยหรือว่าเอาคนที่เป็นหมอธรรมหรือว่าปอบผีฟ้าเนี่ยก็แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
เออแต่สุดท้ายครับมันก็ นะพอมีเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ได้เรียกว่าเหมือนที่หวังเอาไว้คาดเอาไว้มันพลาดแค่ครั้งเดียวอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นต้องทำให้ยายศรีเนี่ยต้องถูกตะเพิดไล่ออกไปข้างนอก มันอาจจะเป็นกลายเป็นหนุนว่า
ถูกต้องครับ
เขาอาจจะแค้นหรือเปล่าแค้นหรือเปล่า ไหนไหน
น่าจะมีส่วนด้วยครับ
เออไหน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 ก็พวกมึงทำกับกูแบบเนี้ยก็ปล่อยให้มันตายไปเลยไปสนใจไม่ดูดีมาแล้ว
ให้มัน ถูกต้องครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ด้วยความหิวยายศรีก็ไปกินของเส้นไหว้ซึ่งเขามีข้อห้ามเขาอยู่แล้วไง
ต้องครับพี่
ผีปอบก็เลยเข้ามากัดกินตัวเองหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เขาเจอยายศรีนอนตายอยู่เนี่ยคือท้องแฟบแล้วก็ตาเหลือกกัดลิ้นตัวเอง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่หลังจากนั้น
อืม
ที่ว่ายายทำพิธีรอบหมู่บ้านเสร็จ
ครับ
ปอบก็ไม่มานะครับ
อ๋อ
แต่มันจะมาพีคตรงที่ว่า ยายยายศรีเนี่ยยายเล่าให้แม่ฟังบอกว่า ถ้าเกิดกูตาย ขออย่างหนึ่งได้ไหม
เออเออ
มึงต้อง มารับขันต่อกู
โอ้โฮเอาครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือ ยายทวดเคยสั่งไว้ว่า
ว่า
ถ้าเกิดว่า ถ้า ยายศรีเขาทำยายศรีทำผิด
ครับ
มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งคือว่า ตระกูลที่แบบว่าเป็นลูกของอ่ะเป็นลูกของคนที่จะรับช่วงต่อเนี่ย ห้ามมีผู้ชายเป็นอันขาดถ้ามีผู้ชายเกิดขึ้นมา เด็กคนเนี้ยจะอยู่ไม่รอด
อืม
ถ้าจะให้อยู่ให้รอด ต้องหาคนที่มี วิชาอาคมหรือว่าคาถาเนี่ย
อืม
มาช่วยเขาแล้วแหละ
ครับ
เด็กคนนั้นก็คือผมครับ
เหรอ
ถูกต้องครับ เดี๋ยวจะมีภาคสองพี่
เออๆอะเดี๋ยวรอติดตาม part 2แต่ทีนี้ผมถามนิดหนึ่งว่า การรับช่วงปอบหรือว่ารับช่วงรับขันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
สืบทอดมาด้วยผู้ชายเออผู้หญิงถ้าครอบครัวนั้น ขอโทษนะสมมุติว่าถ้าเกิดมีเอาเรียกว่าตายไปก่อนหรือว่าคนที่เกิดขึ้นมามีแต่ผู้ชายไม่มีผู้หญิงแล้วว่าทำยังไงอะ
ครับ
เออ
จริงๆแล้วแม่ผมเคยบอกเนาะเขาบอกว่า ผีฟ้าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงโดยตรงครับ
ทายาท อ้าวเหรอผู้ชายก็ได้เงี้ยเหรอ
ไม่ต้องเป็นต้องเป็นใช่ครับผู้ชายก็ได้
อ๋อแต่ว่าเขาหลักๆอืม
แต่ต้อง แต่ต้องหลักๆก็คือผู้หญิง
ผู้หญิงอืม
แต่จริงๆผู้ชายก็ได้
ครับ
เพราะว่าแต่ต้อง
เออ
คือต้องบรรลุนิติภาวะเท่านั้น
อา
เขาถึงจะยอมให้เป็น
อ๋อครับแล้ว
จะได้มีความคิดถ้าเด็กนี่เขาไม่เอาเลย
เออแล้วเราสามารถสมมุติว่าถ้าไม่มีคนที่สืบต่อแล้วสมมุติว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วเด็กรุ่นใหม่มันกลัวแล้วอะเราสามารถ ยก ขันหรือว่าให้กับคนที่คนอื่นนอกสายเลือดได้ไหม
อืมเรื่องนี้
ทำได้ไหม
ไม่น่าได้นะครับพี่เป้
เหรอ
มันจะจบ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยว ปัจฉิมพบทเนี่ยของปอบใจสีเนี่ยผมจะจบให้
เออ อ๋ออ้าวอ้าวงั้นก็
คือเอาง่ายๆคือตอนจบ บ้านผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขามีศาลกลางหมู่บ้าน
ศาล
ถูกต้องครับที่สะกดวิญญาณปอบตัวนี้ไว้
เป็นศาลเพียง อา
เท่าปัจจุบันนี้แหละ
เหรอ
คิดว่านะ เห็นคนเฒ่าคนแก่ทางแม่ผมแล้วก็พี่เล่าให้ฟัง
ครับเออๆเอาได้ครับก็เดี๋ยวรอตอนต่อไปรอเขาเรียกว่าตอนจบเป็นตอนจบใช่ไหม
ครับผมตอนจบ
อืมได้ครับคุณวุฒิขอบคุณมากนะสำหรับเรื่องปอบผีฟ้ายายสี นะครับเออแล้วก็
ตอนจบตอนจบนี่น่าจะมันอยู่ครับพี่เป้เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมเกือบตายอยู่สองครั้ง
โอ้เอา โอ้โฮเอานะครับงั้นก็เป็นสัปดาห์หน้าก็แล้วกันเนาะ
ถูกต้องครับ เกือบตายเลย ได้ครับพี่
โอเคอะก่อนวางสายไปคุณวุฒิมีอะไรฝากไหมครับ
ถ้าใครมาเที่ยวแถวปราจีนบุรีนะครับ
ครับ
บานแวะมาทางอำเภอประจันตคามนะครับ
มีอะไรครับ
ถ้าไม่มีที่พัก
อา
ให้มาพักที่สิริเฮาส์รีสอร์ทนะครับ
สิริเฮาส์รีสอร์ท
ใช่ครับแถวแถววัดมะกอกน้อยนะครับ
อาๆๆ
พิมพ์ทาง GPS ได้เลยนะครับพอดีผมเปิดร้านนะครับพี่เป้
อา ร้านอะไรอะ
เป็นร้านนวดครับ
โอ้โฮผมชอบเลยนะนวด
ใช่เป็นร้านนวดหน้านวดตัวอะไรประมาณนี้ก็แวะมา
อื ม
ใช้บริการได้นะครับ
ครับ ราคาแพงไหม <chuckles>
<laughs>
เออ
ไม่แพงหรอกครับ
ราคากันเองนะ
ทางเขตบ้านนอกใช่กันเองครับผม
ครับ อา
ขอบคุณครับพี่เป้
ขอชื่ออีกทีสิรีสอร์ท
สิริเฮาส์รีสอร์ทครับผม
สิริเฮาส์รีสอร์ทนะ
ใช่ครับประจันตคามครับผมปราจีนบุรี
อ้าว ครับครับ ครับได้ครับคุณวุฒิขอบคุณมากๆนะแล้วก็ก่อนวางสายไปดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
เช่นกันนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณวุฒิ
เพื่อนๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับพี่
ครับ